เขาจะเป็นกลุ寶寶 <Ton ian> <Aus> ่มเดียวกันคอนโดเดียวกันคอนโดเดียวกันตันดินปมหม้อเทือะไรต่างๆครับคนไม่ค่อยนิยมครับตรองแรกๆไมากแล้วก็เป็นที่หน้าหมุดใอย่างก็คือว่าในการปมหม้อลาควรดูน้องชาวประมงเนี่ยทราบว่าตับน้ำตับเลนต่างๆตอนนี้ก็น้อยถอลงมากนะครับถ้าคางใดจับด้วยเครื่องมืออะไรส่วนใหญ่ก็เลเจอแล้วปมหม้อจับยึดซจะเป็นที่นงาหมยาใหญ่มาก อย่างไงก็เจอเขาเขาจะมีเองคัก็เลยว่าต well so ้องไปสอบกไปอว่าเขาตรเขาอกว่แม่มาขาวแล้วข่าวที่แล้วเขาได้นงไปช่วยสํรวจนาช่วยกันเมื่อวานผมก็ไปเจอจักรนั่นเาะว่าที่ผมเดินหน้าตรงนเยอะเจอเยอะๆนะ วันนี้สอเพราะว่าที่นี่น้ามันสีบ่อยล้างปากตีนแฮนดอร์เราอ๋ออ๋อหมอไปเป็นผูนี่คือกลายเป็นที่ประชุมเนี่ยเรียกมาในในโครงสางขงแต่งตั้งเป็นกทบอ่ะมันมีสลัพธตงแน่